ช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่แบบหนึ่งก็คืออ่าสโมสรฟุตบอลเนี่ยบางทีบางทีเงินเดือนไม่ออก
อ๋อ
อ่าบางทีรายได้ที่เราเคยได้เนี่ยบางทีมัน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 เข้ามาไม่หมด
ไม่เหมือนเดิม
มันขาดเกินไม่เหมือนเดิมก็เลยขอพรท่านว่าขอให้มีโชคมีลาภมีแบบ มีเงินสักก้อนใหญ่ๆเข้ามา
พระขึ้นคอ อี พี นี้นะครับก็อยู่กับพี่โก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่ชอบตีลังกาใช่ไหมพี่
พี่โก้ดัสกรทองเหลาครับ
อยู่กับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก็คือพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับพี่โก้สวัสดีครับ ทราบว่าพี่โก้ดัสกรทองเหลาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผันตัวเข้ามาเล่นพระแล้วด้วยอ่าก็อยากจะขอดูพระในคอพี่โก้หน่อยว่าห้อยอะไรครับ
จริงๆวันนี้ก็มีห้อยมาองค์หนึ่งครับหลักๆก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินพุทธคุณของหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าพี่เดินทางบ่อยเวลาไปแข่งบอลเวลาเดินทางต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบเราคาดไม่ถึงบางทีรถเสียบางทีเครื่องบินตกหลุมอากาศแรงๆมันก็เลยทำให้เรามีที่พึ่งทางใจอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของความศรัทธาของส่วนตัวของพี่ด้วยแล้วก็พี่เชื่อว่าพุทธคุณของหลวงปู่ทวดเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยณปัจจุบันพี่ยังพี่ยังห้อยอยู่แล้วก็ช่วงที่พี่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆก็จะมี
โอ้
พี่บอยท่าพระจันทร์นะครับแล้วคือไม่ได้ห้อยแบบพี่บอยท่าพระจันทร์แต่ว่าห้อยพระที่พี่บอยสร้างก็คือเจ้าสัวหลวงพ่อพัดนั้นรุ่นนั้นที่พี่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆก็มีพี่บอยท่าพระจันทร์เป็นคน แนะนำแล้วก็ให้ศึกษาเรื่องพระอะไรเงี้ยก็เริ่มเล่น พระใหม่นะครับหลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็จะมีพระปิดตาหลวงโต๊ะ
อ่า
นะฮะแบบขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานอะไรครับก็เลยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะติดตัวไว้มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ช่วงโควิด
อ๋อ อ่า ครับพี่ขอสักเรื่องเลย
ช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่แบบหนึ่งก็คืออ่าสโมสรฟุตบอลเนี่ยบางทีบางทีเงินเดือนไม่ออก
อ๋อ
อ่าบางทีรายได้ที่เราเคยได้เนี่ยบางทีมัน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 เข้ามาไม่หมด
ไม่เหมือนเดิม
มันขาดเกินไม่เหมือนเดิมก็เลยขอพรท่านว่าขอให้มีโชคมีลาภมีแบบ มีเงินสักก้อนใหญ่ๆเข้ามานะครับและในช่วงเวลาผ่านไม่กี่ไม่ถึง สามสี่ เดือน ไม่รู้นะเป็นความเชื่อส่วนตัวว่าเราเราเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ ที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเอ้ย
มันน่าเหลือเชื่อ
มันน่าเหลือเชื่อเพราะว่าบางทีเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้แบบโอเคแหละเราทำงานหากินจริงแต่ว่า
เออ อ่าใช่ใช่
บางทีที่พึ่งทางใจบางทีมันก็อาจจะ อาจจะมีส่วนในการในการดำเนินชีวิตด้วยแล้วเราก็เลยอ่านิมนต์ท่านมาขึ้นคอ
มีส่วนนะ อ่ามีส่วน แล้ววันนี้เนี่ย ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยวันนี้พี่โก้เนี่ยห้อยอะไรมาควักเอาไว้ดูหน่อยครับ
หลวงพ่อไปครับ
อ๋อ
พ่อไปจอบสอง
โอ้หางกระรอกครับจอบสอง
หางกระรอก นะก็มีเหตุการณ์อะไรไหมอ่ะช่วงอ่าก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับก็อย่างที่บอกว่า ก็คล้ายๆกันว่าเป็นความศรัทธาส่วนตัวด้วยแล้วก็หลวงพ่อไปเองก็ อ่าเป็นช่วงที่พี่พี่เรียนอยู่ฝั่งธนด้วยพาณิชการล่ามเนินก็อยู่ฝั่งธน นะครับบอกว่ามาฝั่งธนนะครับต้องต้องหลวงพ่อไปสายเหนียวฝั่งธนก็ต้องหลวงพ่อไปหลวงพ่อไปตอนนี้ก็ขึ้นคอ
พ่อไป ครับ
เกือบจะทุกวันนะครับเพราะว่ามาฝั่งธนบ่อยก็ต้องมีพุทธคุณของฝั่งธนไว้ปกปักคุ้มครองหน่อยแล้วก็เมตตามหานิยม
ทวนหน่อย อ่า อ่าอยากให้พี่โก้เนี่ยฝากเพจไลฟ์สดหรือว่าฝากร้านของตัวเองหน่อยแล้วกันครับ
ก็ฝากเพจโก้ดัสกรทองเหลา เอฟ ซี ครับนะฮะก็จะมีไลฟ์สดทั้งพระใหม่แล้วก็พระหลักๆด้วยนะครับก็พยายามศึกษาและเรียนรู้อยู่
อ๋อ อ่า
ยังห่างน้องอีกเยอะยังห่างพี่ๆหลายๆคนเยอะก็ก็รู้สึกดีใจครับที่จากที่เราเป็นนักฟุตบอลแล้วก็มีคนชื่นชอบเราเยอะหรือว่าจะไม่ชอบเราก็แล้วแต่พอเราเข้ามาสู่วงการพระ
โอ้ยังยัง อืม
เราได้รู้จักพี่ๆหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนก็รู้สึกว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ความรู้นะครับก็
เพื่อนพี่ๆน้องๆอ่า
ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะครับแล้วก็จะพยายามเรียนรู้ให้เร็วที่สุดคนเราเฉพาะขอบคุณพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วยนะครับที่เมตตามาตลอดแล้วก็เป็นอาจารย์ ทั้งอดีตและอนาคตแน่นอน
ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาสัมภาษณ์นะครับพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่พิเศษมากๆนะครับก็ยังไงนะครับผมและพี่โก้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้เอาเป็นว่าพระขึ้นคอ อี พี หน้านะครับอยากให้ผมไปพาไปดูพระในคอของใครนะครับเซียนท่านไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางวังพระเครื่องแล้วด้วยสำหรับวันนี้ผมและพี่โก้นะครับก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวให้พี่โก้ตีลังการอบนึงก่อนไป
ครับขอพื้นที่เก็บพื้นที่หน่อยเร็ว ตีลังกา
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนั้นลูกพี่ผมก็จะสักครับ
อ๋อ โอเคครับพี่โก้ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ